Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with Singha Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast นะครับ และนี่คือรายการ In Focus In Focus ในสัปดาห์นี้เป็น EP ที่มีแขกซึ่งเป็นนักกอล์ฟแล้วก็เป็นสมาชิกของ All Thailand Golf Tour ตอนนี้เล่นอยู่ที่ยุโรป ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ข่าวคราวของเขานั้นก็มีการพูดถึงบ้างเป็นระยะระยะ แต่ผมว่าเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าได้ก้าวไปสู่ยูโรเปียนทัวร์แบบเต็มตัวแล้ว นั่นก็คือโปรอาร์ตสุรดิษฐ์ยงเจริญชัยซึ่งอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่ง
ครับโปรอาร์ตสบายดีนะครับ
สบายดีครับผม
วัคซีนเรียบร้อย2เข็มแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับสองเข็มเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค เมื่อกี้ผมเกริ่นเอาไว้ว่าตอนนี้ โปรอาร์ตไปเล่นอยู่ใน ยูโรเปียนทัวร์เนี่ย มันมาจากสิทธิ์ของเอเชียนทัวร์ตรงไหนเอ่ยครับ
เป็น จาก rank top 5ปี2019ครับผม
โอเค เพราะว่าปีนั้นเนี่ยสุรดิษฐ์ทำเงินสูงสุดจบเป็นอันดับที่4 ในปีที่แจ๊สทำเงินสูงสุดเป็นอันดับ1ถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็เลยได้สิทธิ์มาเล่นในรายการยูโรเปียนทัวร์แล้วเราจะได้เล่นกี่รายการนะครับ
ก็ถ้าเป็นแมตช์ปกติก็ได้เล่นเกือบหมดเลยครับยกเว้นแมตช์ใหญ่ถ้าแมตช์ใหญ่ก็จะไม่ได้เล่นนะครับพวกโรเล็กซีรีส์อะไรพวกเนี้ยครับแต่ถ้าเป็นแมตช์ปกติก็ได้เล่นหมดเลยครับผม
โอเค อย่างนี้ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็น member ยูโรเปียนทัวร์ได้ไหม
ได้ครับ
โอเค ก็
ใช่
ถือว่าน่าสนใจนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ไปมาแล้วรอบหนึ่งแต่พอโควิดระบาดก็กลับมา ครั้งนี้เนี่ยกลับไปเล่นในยูโรเปียนทัวร์แบบเต็มๆตัวเนี่ย ตั้งแต่รายการไหนครับ
คือเริ่มตั้งแต่ คือไปมารอบหนึ่งตอน3 เดือนที่แล้วครับเริ่มที่แมตช์สเปนครับ
ครับ
แล้วก็เล่นไปประมาณ6แมตช์ครับแล้วคราวนี้ก็
อือหือ
มีติดปัญหาเรื่องวีซ่านิดนึงครับก็เลยต้องบินกลับไทยไปอยู่ไทยประมาณ เดือนครึ่งครับแล้วก็เพิ่งบินกลับมาอาทิตย์ที่แล้วครับผม
โอเค ก็เพิ่งมีกลับมาอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเป็นการแข่งขันที
ที่เวลครับ
เวลส์โอเค ครับ โปรอาร์ตก็เป็น Member All Thailand Golf Tour นะ เล่นใน All Thailand แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
พอไปเล่นกับ Asian Tour พอไปถึง European Tour เนี่ย ตรงไหนของ All Thailand มันเป็นจุดที่ทำให้เราก้าวไปถึงตรงนี้ได้ครับ
ก็ All Thailand ถือว่าการจัดสนามของ All Thailand ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับถือว่า
อือฮึ
มาสู้ได้ครับเอเชียนทัวร์ญี่ปุ่นทัวร์หรือว่ายุโรป
ครับ
ถือว่าสู้ได้ครับแต่ว่าติดปัญหาคือ แค่เรื่องอากาศนะครับที่สู้ไม่ได้เท่านั้นเองเรายังไม่คุ้นชิน
อืม
เฉยๆครับ
โอเคแสดงว่า การเซตสนามการดำเนินการจัดการแข่งขันบรรยากาศการแข่งการเตรียม Facility ที่มีนี่คือไม่ต่างจากเมืองนอกเลย
ใช่ครับก็คือ All Thailand ก็คือผมว่าที่เล่นก็คือจัดดี แบบการจัดการดีเซตสนามดีครับผม
อือหือ
คล้ายๆกัน
ครับ
ใช่ครับผม
เนอะบางคนมาบอกว่าไม่เหมือนแค่ประเทศเราปลูกหญ้าพันธุ์นี้ไม่ได้กับไม่สามารถซื้ออากาศแบบนี้ได้
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้น
ว่าที่มันต่างตรงอากาศ ที่มากที่สุดนะครับ
อ่าฮะ
สนามแบบ condition แบบมันผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าเข้า All Thailand ได้หาประสบการณ์ใน All Thailand ได้ก็มีโอกาสถือว่า มีต้นทุนที่ดีไปการในการที่จะไปทัวร์อื่นแล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเอาผมกล่าวอย่างนั้นได้ไหมครับ
ใช่ครับผม ได้เลยครับ
ครับผมตอนนี้กลับมาที่ตัว โปรอาร์ต ดีกว่า กลับไปแข่งขันใน ยูโรเปียนทัวร์ตอนนี้ ตั้งใจว่าจะแข่งขัน จนจบซีซั่นนี้เลยป่ะครับ
ใช่ครับก็เล่นจนจบซีซั่นเลยครับ
อือหือ
ก็น่าจะอีกประมาณ
ความ
3 เดือนได้ครับ
โอเค
จะจบ
เพราะฉะนั้นก็มีความท้าทายเนอะเพราะว่า
ใช่ครับ
มันจะต้องพยายามทำ rank เพื่อที่จะ keep card ของเขาให้ได้
ใช่ครับ
วางแผนการฝึกซ้อมการเล่นของตัวเองยังไงบ้างครับหลังจากที่ไปเล่นมาแล้วสักพักหนึ่ง
เล่นมาแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อือฮึ
ก็ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มแบบปรับตัวได้มากขึ้นกว่ามาครั้งแรกนิดนึงครับ
ครับ
ก็พยายามจะเรียนรู้แล้วก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ
อะไรคือจุด
ว่าถ้าทำ ครับ
อะไรคือจุดที่สุรดิตคิดว่าจะต้อง ปรับเปลี่ยนหรือว่าพัฒนา มากที่สุดเป็นการเร่งด่วนในขั้นต้นตอนนี้ครับ
ต้องเป็นความแน่นอนนะครับในการ ตีช็อตแต่ละต่างๆ ครับผม
อือฮึ จริงๆสุรดิตนี่ไม่แน่นอนเลยครับผมจำได้ว่าเพลย์ออฟรายการของสมาคมกอล์ฟ
ต้องมีความแน่นอนมากกว่าเดิม
อาชีพที่ไปเล่นกันที่กาญจนบุรีที่เพลย์ออฟ7หลุมเนี่ยนี่ตีมาที่เดิมทุกหลุมเลยทุกครั้งเลยนะครับตอนเพลย์ออฟอ่ะ
ใช่ครับแต่ก็พอมาถึง ยุโรเปียนผมก็คิดว่ามันต้องมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกครับแบบความแน่นอนคือแบบ
อืม
ต้องนิ่งกว่าเดิมหรือว่า ทุกอย่างครับต้องแบบต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อือหือ พอไปดูมือระดับยูโรเปียนทัวร์แล้ว
ใช่ครับ
อะไรคือความประทับใจที่เราไปเรียนรู้เราไปเห็นจากตรงนั้นบ้างครับ
ก็ได้ออกกับโปรยุโรปหลายคนก็พยายามก็ดูช็อตเขาดูวิธีการเล่นเขาก็ ผมก็แบบศึกษาแล้วก็ ลองดูแล้วก็มาแบบ พัฒนาตัวเองดูอะครับ
อ่ะฮะทีนี้เนี่ย เอ่อ พอ เล่นกับเขาศึกษาวิธีการกับเขาเนี่ยเราเห็นไหมว่านักกอล์ฟอย่าง นักกอล์ฟไทยกับพวกยุโรปเนี่ยอะไรคือความแตกต่างที่ถือว่า เราเห็นได้ชัดสุด
ความแตกต่างอะครับคือ ถ้าเป็นเรื่องระยะผมว่าผมเป็นคนที่ไดไม่ไกล
อืม
แต่พวกยุโรปเนี่ยครับคือเขาไดกัน คือไกลมาก
อือหือ
ผมก็เลยแบบใช่พวกยุโรปเขาก็จะไกลแล้วก็จะตรงด้วย
ครับ
คือระยะของผมก็ไม่ไกล ได้แค่กลางๆครับก็คือต้องเอาความแม่นไปสู้ความนิ่งไปสู้อะครับ
อือหืออือหือ ก็
ใช่ครับ
ไม่แน่เนอะเพราะว่า อย่างภูมิศักดิ์แสนสิงห์ก็เป็นคนตีไม่ไกลแต่ยังอุตส่าห์ผ่านตัดตัวดีโอเพนได้เลยก็ต้องอาศัยความแม่น แล้วก็เรื่องบนกรีนไปสู้กับเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับ กำลังจะต้องลงแข่งแมตช์ต่อไปเพราะเพิ่งกลับไปยุโรปรายการต่อไปที่ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยจะลงเลยไหมครับ
ลงเลยครับ ใช่ครับ
อ่าฮะแต่รายการนี้เท่าที่ผมเห็นชื่อคร่าวๆนี่มันยังกับแบบทัวร์ไทยเลยนะครับเพราะ มีนักกอล์ฟชายนักกอล์ฟหญิงทั้งจาก ยูโรเปียนทัวร์ Ladies European Tour แล้วก็ LPGA ทัวร์ซึ่งจะมีคนไทยลงแข่งเยอะมากเลย
ใช่ครับแมตช์นี้แข่งเขาเรียกว่า เป็นเหมือนจัดแข่งรวมกันนะครับแต่สกอร์ไม่ได้รวมกัน
โอเค
แข่งด้วยกัน
คือเล่นในสนามเดียวกัน
สนามเดียวกัน
อ่าฮะ
ออกกวนสลับกวนครับชายกวนหญิงกวนสลับกันไป
คนละแท่นแต่เงินรางวัลแยกกัน
คนละแข่ง ใช่ครับผมเงินรางวัลแยกกันครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นก็คือต่างคนต่างตีไป
ใช่ครับ
อือหืออือหือเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่แมตช์ที่เหมือนกับพวกที่เอาผู้หญิงผู้ชายมา mix รวมกันในอันเดียวต่างคนก็ต่างแยก กันไปเลย
ใช่ครับต่างคนต่างแยกใช่แต่แมตช์นี้คนไทยมาเยอะ ก็เห็น ใช่ครับมาเยอะมาก
คร่าวๆคร่าวๆนี่มีใครบ้างครับ
คร่าวๆที่เห็นมีโปช้างธงชัยใจดีครับแล้วก็มีน้องจีน
ครับ
แล้วก็มีเมียวครับ
ครับ
ปัจจลี แล้วก็มีที่เห็นมีน่าจะมีพี่แหวนด้วยมั้งครับ
ครับ
ที่เห็นเขาแล้วก็มีพี่สายป่านปัตตรัตน์
ครับ
ที่เห็นคร่าวๆประมาณนี้ครับแต่คิดว่าอาจจะมีเพิ่ม
อ่า เหมือนจะมีวิชานีเหมือนจะมีอะไรมาอีกกันเนอะเพราะว่า
ใช่ครับผม
ดูเหมือนว่าจะอยู่ยุโรปยาวเตรียมตัวแข่ง Women's British Open
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยเนื่องจากว่าใน ยูโรเปียนทัวร์เนี่ย น่าจะไม่มีคนไทยเล่นเป็นประจำอยู่เพราะโปรอาร์มก็มาเฉพาะ Rolex Series Jazz ก็มาเฉพาะ Rolex Series เหงาไหมครับ
ใช่ครับ เหงาครับ
แล้วอยู่ดูแลยังไงดูแลตัวเองยังไงครับเรื่องการเดินทางวางแผนนี่เพราะว่า ยูโรเปียนทัวร์ก็เดินทางเยอะเนอะเพราะมันต้องข้ามประเทศไปข้ามไปข้ามมา
ใช่ครับข้ามประเทศไปข้ามประเทศมาแต่ก็ ยุโรปก็ดีครับเขาเป็น bubble ครับคือให้อยู่โรงแรมกับสนาม แล้วก็เวลามีบินไปที่ไหนก็จะเป็น charter flight อะครับคือให้นักกีฬากับแคดดี้อย่างเดียวเลย
อืมโอเค
ก็จะสะดวก กว่าเดิมนิดนึงครับ
เป็นเหมือนเครื่องเช่าเหมาลำไปเลยไม่มีผู้โดยสารปกติคนอื่นเลย
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าปลอดภัย ทีนี้เนี่ยวันที่
ก็ถือว่าปลอดภัย
อยู่ในทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็คือต้องนอนโรงแรมที่พักของเขาคือไม่ได้ไปไหนเลยเพราะฉะนั้นสุรดิตก็จะอยู่กับกอล์ฟอย่างเดียวไม่ได้มีโอกาสไป เปิดหูเปิดตาอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คืออยู่โรงแรม official แล้วก็สนามกอล์ฟคือเขาให้อยู่แค่นี้
อืมอืม
ใช่ คือออกไปไหนไม่ได้ครับ
โอเค ตอนนี้เท่าที่ดูคร่าวๆเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะจัดกันเป็นโซนๆนะเวลามาอยู่อังกฤษก็จะอยู่อังกฤษ สกอตแลนด์เวลส์อะไรเนี่ยยาวเลยแล้วถึงเวลาไปที่อื่นก็จะอยู่กระจุกแต่แถวประเทศนั้นแบบไม่ต้องเดินทางเยอะอันนี้เนี่ยคือ เขาพยายามปรับตารางให้มันง่ายขึ้นหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับพยายามให้เดินทางง่ายที่สุดตอนเนี้ยครับ
อืม อืม อือหืออือหือ
ครับผม
โอเค ตั้งเป้ายังไงครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็เหลืออยู่อย่างที่ โปรอาร์ตบอกเหลืออยู่ประมาณ3เดือน
ก็เหลืออีกประมาณคิดว่าประมาณ8 ถึง <coughs> 10 แมตช์นะครับ
อ่าฮะ
ก็พยายาม ก็หวังว่าอยากจะ keep card ให้ได้แต่ก็ ถามว่ายากไหมก็ยากอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็พยายามไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่าไม่
อาจ จะยากอยู่เพราะว่าเร
keep card ก็ไม่เป็นไร
าไม่ได้แข่งกับเขามาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งอะถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
อือฮึ ถ้าดูจากอันดับคร่าวๆอย่างเงี้ยมันห่างอีกเยอะมากเพื่อที่จะต้องลุ้น keep card ของเขาครับ
ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า เรามาเล่นก็ ตอนบินมาก็ตามหลังเขาแล้ว
อือฮึ
เพราะว่าไม่ได้เล่นตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยครับเพราะว่า
ครับ
โควิดด้วยเลยไม่ได้บินมาก็บินมาช่วงแบบกลางๆแล้วครับ
อือฮึ อ่าฮะ
ใช่ครับก็แมตช์ที่เหลือก็ต้องพยายาม
สบ
ทำผลงานให้ดี
แต่ว่ามันก็คือ ยากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหมดหนทางซะเลยได้คิดคร่าวๆไหมครับว่าจะต้องจบสักประมาณ
ใช่
top 10 กี่แมตช์อะไรเงี้ยครับ
ก็ที่ดูคร่าวๆไว้ก็ผมคิดว่าถ้า top 10 สัก สามแมตช์ก็น่าจะมีโอกาสอยู่ครับผมหรือ top 20สัก3แมตช์
อืม อือหือ
3-4 แมตช์ก็ยังพอมีโอกาสอยู่ครับผม
อือหืออือหือ ก็ถือว่ายังมีลุ้นเพราะจริงๆปีนี้เนี่ยเล่นไป แค่5รายการใช่ไหมครับ
รวมรายการอาทิตย์ที่แล้วด้วย7รายการครับ
อ๋อ7รายการโอเค
รวม 7รายการใช่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะแต่ก็มีผ่านตัดตัวสัปดาห์ที่แล้วก็จบที่
ผ่าน
67
ครับเล่นมา7ฤดูกาลนี้ผ่านไป3ครับผม
อือหืออือหือ โอเคก็ เป็นกำลังใจให้ครับมันอะไรก็ เกิดขึ้นได้อยากจะฝากบอกอะไรกับ เพื่อนๆน้องๆที่เป็นแฟนของ All Thailand Golf Tour Podcast ไหมครับกับความท้าทายของ European Tour เอาในยุคปัจจุบันเรามีมาหลายรุ่นแต่ผมว่ายุคปัจจุบันเนี่ยน่าจะอัปเดตสุด
ก็จะฝากยังไงดีก็ ช่วงนี้ก็ลำบากครับโควิดในไทยก็ไม่ค่อยมีแข่ง ก็
อือฮึ
ต้อง ถ้าไม่มีแข่งก็ต้องเหมือนต้องฟิตร่างกายให้ พร้อมตลอดนะครับเพื่อแบบมีแมตช์ก็จะได้พร้อมในการแข่ง
ครับ อือฮึ
มีโอกาสก็จะได้ ทำมันเลยครับ
ครับ
ใช่ครับผม
สมมุติว่าถ้าอยากไปยูโรเปียนทัวร์เนี่ยมันมีตัวเลขตั้งเป้าไว้ไหมว่าควรจะต้องมีงบประมาณตั้งต้นสักเท่าไหร่เพราะว่าบางคนก็พูดว่าไปแล้ว ถ้ามันตกรอบเรื่อยๆนี่มันก็หนักเนอะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงจริงแล้วยิ่งช่วงเนี้ย มันบังคับให้นอน Official Hotel ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ถูกถ้าไปนอนข้างนอกมันถูกกว่านี้แน่นอน
ใช่ครับผมเขาบังคับให้นอน official ลง official hotel อย่างเดียวเลยค่าใช้จ่ายก็
อือฮึ
ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันครับ
อือฮึ
สูงมากด้วย ก็ใช่ครับ แต่ก็ผมมาเล่นก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้น
ก็พยายามจะไม่สนเรื่องค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ พยายามโฟกัสเกี่ยวกับ ประสบการณ์พยายามจะ เก็บเกี่ยวมันให้ได้มากที่สุดนะครับ
อ่าดีมากเลยครับเพราะว่าเป็นนักกอล์ฟอาชีพต้องตีอย่างเดียวเรื่องเงินเรื่องอื่นไม่ต้องกังวลเดี๋ยวมีคนจัดการให้
ใช่ ครับผม
ครับผมก็เพราะฉะนั้นอยากไปก็คงต้องเตรียมตัว
อยากไปต้องพร้อมมาก
ต้อง มี งบประมาณแล้วก็มีความพร้อมร่างกายและจิตใจด้วยเนอะ
ใช่ครับร่างกายต้องพร้อมต้องฟิตแล้วก็จิตใจก็ต้องแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันครับมานี้
อือหือ โอเคก็
ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็
ขอบคุณมาก
เชียร์สุรดิต ใน All Thailand Golf Tour มีคนหนึ่งแต่เพิ่นไม่ใช่คนไทยแต่เป็น member เราด้วยก็คือจอห์นแคทลินก็ยังเล่นอยู่ในยุโรปใช่ไหมครับ
ใช่ครับจอห์นแคทลินก็ยังเล่นอยู่ในยุโรป
อือหืออือหืออ่าฮะขอให้สองสมาชิกของ
ครับผม
All Thailand Golf Tour ไปแบบไกลๆเลยนะครับจอห์นแคทลินนั้นชนะแล้วตอนนี้ ก็ต้องเชียร์สุรดิษฐ์ยงเจริญชัยเป็นหลักโชคดีครับอาร์ตครับ
ขอบคุณครับพี่หนึ่ง
ครับผมหวังว่าเราจะได้คุยกันหลังจากจบ
มากมากครับ
แมตช์ดีๆอีกสักแมตช์หนึ่งนะเพื่อที่จะได้ดูอัปเดตกันอีกรอบครับ
ได้ครับ ได้ครับผม
ครับผมขอบคุณโปรอาร์ตครับและนั่นก็คือแขกของเราวันนี้นะครับ
ครับขอบคุณพี่หนึ่งมากครับ
ที่อยู่กันที่อังกฤษนะครับเราก็พยายามที่จะคุยกับสมาชิกนำเรื่องราวดีๆของ All Thailand Golf Tour มาฝากกันในรายการ In Focus ครับก็วันนี้ส่งใจไปเชียร์สุรดิตนะครับยังอยู่กันที่ยุโรปแบบยาวๆนะครับแล้วก็เปิดยูโรเปียนทัวร์อย่าลืมชื่อนี้เด็ดขาดครับสุรดิษฐ์ยงเจริญชัยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ